สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวในวงการ K-pop กันนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นปีที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างพูดถึงวงการ K-pop นะคะว่าน่าจะมีวงใหม่นะคะ อย่างวง Girl Group หรือว่า Boy Band นะคะ ที่มาจากทั้งค่ายใหญ่แล้วก็ค่ายเล็กเนี่ยก็ต่างมีการเดบิวต์อยู่หลายๆวงเลยนะคะ รวมทั้งก็มีหลายๆวงเหมือนกันที่มี plan ที่จะคัมแบ็กนะคะ และแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดุเดือดมากๆเลยในวงการ K-pop นะคะสำหรับชาร์ตเพลงนะคะ หรือว่าเป็นอันดับต่างๆนั่นเองนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจกันอยู่เยอะมากๆเลยแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ก็ทำให้แบบว่า plan ต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเลื่อนเหมือนกันนะคะ ของศิลปิน K-pop นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าได้รับผลกระทบเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องราวของวงไอดอลต่างๆนะคะ ที่จะมีการคัมแบ็กนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยนะคะ ที่ศิลปินต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าทยอยคัมแบ็กกันหลายๆวงเลยนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการจับตามองกันนั่นเองนะคะสำหรับวงแรกนะคะ ที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงก็เรียกได้ว่าเป็นวงที่มาจากค่ายใหญ่เลยสำหรับทางค่าย วาย จี Entertainment นะคะสำหรับวง Treasure นั่นเองนะคะ โดย Treasure เนี่ยนะคะ พวกเขาเนี่ยก็ได้คัมแบ็กนะคะ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แล้วก็ได้ปล่อยเพลงออกมาแล้วสำหรับเพลงจิกจินนั่นเองนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้าไปชมเนี่ยกันอยู่เยอะมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงเลยนะคะ ที่ยอดวิวสูงมากๆหลังจากที่มีการปล่อยออกมา ก็เรียกได้ว่า Treasure เนี่ยนะคะ ก็ห่างหายไปนาน แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการคิดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอมี plan ที่จะคัมแบ็กเนี่ยก็ต่างมีการติดตามกันนะคะ โดย Treasure เนี่ยนะคะสำหรับเพลงใหม่ของพวกเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ โดยทาง วาย จี เนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะคะ ว่าการถ่ายทำ เอ็ม วี ของเพลงนี้เนี่ยใช้งบประมาณไปสูงมากๆเลยนะคะ รวมทั้งเพลงของ Treasure ในครั้งนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็สไตล์เพลงนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวเพลงของสไตล์ วาย จี เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าจะติด top chart สูงๆได้เลยนะคะ ด้วยความที่เพลงเนี่ยก็มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีท่อนที่แบบว่าเป็นไวรัลเหมือนกัน อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ Treasure ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ก็จะได้มีการแบบว่าคัมแบ็กเหมือนกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับวอนโฮนั่นเองนะคะ โดยวอนโฮเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอดีตสมาชิกของ Monsta X นะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการติดตามสำหรับผลงานของเขานั่นเองนะคะ โดยวอนโฮเนี่ยก็จะมีการคัมแบ็กนะคะ พร้อมกับผลงานที่มีชื่อว่า Eye on You นั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วย ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่มาในสไตล์ของวอนโฮแล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่เธอเนี่ยก็จะมีการคัมแบ็กนะคะในรอบ สี่ ปีเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับซูจีนั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของความสามารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดงบนเวที รวมทั้งงานแสดงละครด้วยนะคะ เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นแล้วก็มากความสามารถจริงๆ โดยครั้งนี้เนี่ยนะคะซูจีเนี่ยเธอก็จะมาพร้อมกับผลงานที่มีชื่อว่า Still Light นั่นเองนะคะ โดยในเพลงนี้เนี่ยเธอเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมนะคะในการเขียนเนื้อเพลงด้วย ยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผลงานของซูจีในรอบ สี่ ปีนี้ด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งวงนะคะที่ก็จะมี plan นะคะสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้ ก็สำหรับวง บี ทู บี นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าในครั้งนี้เนี่ยนะคะพวกเขาเนี่ยก็จะกลับมานะคะใน full team เลยก็ว่าได้นะคะ บี ทู บี เนี่ยนะคะก็จะมากับผลงานที่มีชื่อว่า The Song นั่นเองนะคะ ก็จะมีการปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็ติดตามกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ก็เรียกได้ว่าใกล้แล้วนะคะในตอนนี้เราเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยต่างคิดถึงเสียงเพลงของ บี ทู บี มากๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่โดดเด่นนะคะในเรื่องของทักษะวาไรตี้หรือว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของวงรวมทั้งเพลงของพวกเขานั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างจับตามองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวงนะคะที่พวกเธอเนี่ยก็จะมาคัมแบ็กในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับวง STAYC นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวงที่อยู่ในท็อป ห้า ของ Gen สี่ เลยก็ว่าได้สำหรับวง visual ของ STAYC นั่นเองนะคะ โดย STAYC เนี่ยนะคะก็คัมแบ็กในรอบ ห้า เดือนนะคะ ก็เป็นอัลบั้มที่ สอง นั่นเองนะคะของพวกเธอ โดย STAYC เนี่ยนะคะก็ได้กลับมาในอัลบั้มชุดที่ สอง นั่นเองนะคะ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการปล่อยภาพโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ยออกมาแล้วเหมือนกัน แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการเข้าไปชื่นชมนะคะ ก็เรียกได้ว่าวง STAYC เนี่ยนะคะไม่ว่าจะแบบว่าปล่อยผลงานไหนออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับคำชื่นชม แล้วก็มีการพูดถึงอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็หวังนะคะว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยนะคะรวมทั้งผลงานล่าสุดของพวกเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะที่ต่างได้รับการพูดถึงนั่นเองนะคะสำหรับวงศูนย์รวม visual อีกหนึ่งวงของวงการ K-pop นะคะสำหรับวง STAYC นั่นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งวงนะคะจากทางค่าย Starship Entertainment นะคะสำหรับวง Cravity นั่นเองนะคะ พวกเขาเนี่ยก็จะกลับมาพร้อมผลงานนะคะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยได้แบบว่าติดตามกันนะคะ โดย Cravity เนี่ยนะคะก็มีแผนที่จะปล่อยผลงานเนี่ยนะคะออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างจับตามองสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงนะคะที่มีแผนออกมาเหมือนกันว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะสำหรับการเดบิวต์นะคะของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่อย่างวง เอ็น มิกซ์ นั่นเอง จากทางค่าย เจ วาย พี Entertainment พวกเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าจะได้เดบิวต์แล้วนะคะ หลังจากที่มีการปล่อยผลงานนะคะ แล้วก็เปิดตัวสมาชิกของแต่ละคนออกมา แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่แฟนๆเนี่ยต่างให้ความสนใจตั้งแต่พวกเธอเนี่ยยังไม่เดบิวต์เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงนะคะสำหรับวง Billlie นั่นเองนะคะจากทางค่าย Mystic Story นั่นเองนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่า Billlie เนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบว่าปล่อยเพลงโปรโมทออกมาแล้วในตอนนั้นเนี่ยที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันรวมทั้งก็มีการเพิ่มสมาชิกเข้าไปในวงด้วยนะคะนั่นก็คือคิมซูยอนนั่นเองนะคะที่เธอเนี่ยก็ถือได้ว่าได้รับกระแสพูดถึงอยู่เยอะมากๆจากรายการ Girl Planet ไนน์ ไนน์ นั่นเองนะคะหลังจากที่ได้มีการประกาศนะคะว่าซูยอนเนี่ยจะเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Billlie เนี่ยก็ทำให้วง Billlie เนี่ยนะคะได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็มาติดตามกันนะคะสำหรับการคัมแบ็กของพวกเธอนะคะหวังว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่ประสบความสำเร็จสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้นั่นเองนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงแล้วก็ติดตามกันอยู่เยอะมากๆเลยแล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะที่มี plan ออกมาเหมือนกันสำหรับโซจีนะคะแห่งวง อี เอ็กซ์ ไอ ดี นั่นเองนะคะเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าจะมีการปล่อยผลงานเดี่ยวของเธอออกมานะคะในชื่อที่มีชื่อว่า First Letter นั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของ Vocal นั่นเองนะคะยังไงเราก็มารอติดตามผลงานของโซจีกันด้วยนะคะและนี่แหละค่ะก็คือผลงานนะคะที่จะได้มีการปล่อยออกมานะคะในเดือนกุมภาพันธ์ให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้ติดตามกันก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยนะคะที่ศิลปิน K-pop ต่างๆเนี่ยก็ต่างมีการทยอยนะคะทั้งคัมแบ็กหรือว่าเดบิวต์นั่นเองนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเขากันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ